อธิบายความรักที่มีต่อคุณทอมอิสราโดยสังเขปค่ะ
โดยสังเขปด้วย
ติดตามน้องทอมมาตั้งแต่เปิดหน้ากากทุเรียนนะคะ
อ๋อตั้งแต่ในการเรียนเลยอันนั้นคือรายการอะไรนะ
The Masked Singer ค่ะ
ต่อคะ
ก็ชอบชอบเสียงน้องแบบสไตล์การร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
เลนดิฉันไปโดนอะไร
ก็ติดตามมาตลอด
ใช้จริงๆไม่ได้ดู
แล้วยังไงต่อคะยังไงต่อแล้วชอบอะไร
ก็ ก็ชอบ ก็ชอบชอบแบบ น้องเป็นตัวของตัวเองแบบนิสัยน้องอะไรเงี้ยค่ะคือแบบก็น้องก็นิสัยดีโอเคแบบ ก็นิดนึงค่ะ
นิดเดียวนะนิดเดียวเท่านั้นอ๋อโอเคค่ะ ชอบเพลงไหนของพี่ทอมเป็นพิเศษไหมเอ่ย
เอง
เป็นซิงเกิลใหม่ที่ได้ข่าวว่าทำทำไปกี่วิวนะ ทำไปกี่วิวนะมีใครทราบไหม
ล้าน
ใครทราบไหม
ล้าน ล้านกว่า
วิวไง วิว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 ว่าทำทำไปกี่วิว
ค่ะ
พี่รับบอลถามอย่างหนึ่งเลย เดี๋ยวเราจะให้รับมอบจากน้องขิมก่อนตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะอยากรับจากพี่ทอมด้วยไหม ก็ก็ดีพี่บอกก็ดี ก็ดีก็ก็ไม่ก็ได้ก็ดี ก็ดีโอเคงั้นเดี๋ยวปอนจะให้มีการรับมอบจากน้องขิมไปก่อนตรงนี้เนื่องจากน้องขิมเป็นคนวาดภาพนะคะและเดี๋ยวเราจะให้พี่ทอมมาเป็นคนมอบให้กับพี่รักเองด้วยนะโอเคไหมเอ่ยอ่าโอเคงั้นน้องขิมทำการมอบให้กับพี่รักเลยค่ะในฐานะผู้ชนะประมูลในครั้งนี้ค่ะ อ่า